สวัสดีจ้า เราเดอะแก๊งสัตว์ต่างๆ วันนี้มาเที่ยวทะเลนะจ๊ะนี่พาไปดูทะเลกันเลยดีกว่า นู่นโอ้คลื่นสูงมาก โอ้ยโดนซัดแล้ว โดนซัดแล้ว มาดูตัวแรกเลยดีกว่าดีกว่า Frog กบ Frog กบ กบอ๊อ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 บโอ้โห ดูคลื่น ดูคลื่น โอ้โห ไปเล่นน้ำแล้ว Cow วัว Cow วัว Crocodile จระเข้แย่แย่ Crocodile จระเข้ ไปเลยจระเข้ไปเล่นน้ำเลย โอ้ยไปกินเสือที่จมน้ำอยู่ อาปากงับมา งับ โดนเลย มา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 ขึ้นฝั่ง Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย โอ้ม้าลายเขาสูงนะเขาเรายังไม่จมน้ำ นี่ล้มเลยจมน้ำเลย Zebra ม้าลาย Buffalo ควาย buffalo ควาย Elephant ช้าง Elephant ช้างชิต้าไปถามเขาดูซิว่ากี่บาทครับ ไป ลองถามดูถ้ากล้าถามแม่ก็จะซื้อให้นะ ไปกล้าแสดงออกบ้าง Bye bye Lion สิงโต Lion สิงโต Bye bye.